พังหมดศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิยังพังหมด
หลังคานี้ไปหลังคานู้นหลังคานู้นไปหลังคานี้
หลังคาชิบหายหมดแล้วทุกบ้านเลย
อือ
เนี่ย
เขาไม่ได้มาเดือดร้อนกับเราไง
เพราะเราอยู่เราก็ยังไม่กล้าทำอะไรเขาเลยนะ
เราก็จะมาคอยไล่ทั้งวันก็ไม่ได้เนาะ
เราแย่งที่ลิงอยู่ณตอนนี้มันก็น้องๆลพบุรีอะครับ
ลิงไม่ได้มีแค่ลพบุรี แต่ที่สระบุรีก็มีไม่น้อยไปกว่ากัน ชาวบ้านชุมชนเขาขาวใต้ ตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ที่มีเขตติดต่อกับจังหวัดลพบุรี เป็นชุมชนที่อยู่ติดภูเขา ซึ่งมีการทำเหมืองแร่ระเบิดหินอุตสาหกรรม ทำให้เกิดผลกระทบ ลิงหนีลงมาในชุมชน สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านมานานหลายปี จากจำนวนน้อยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนชาวบ้านบอกกันว่าที่นี่ก็น้องๆลพบุรีแล้ว
อันนี้คือทุกคนได้รับผลกระทบกันหมดเลย
ได้รับผลกระทบกันหมดเลยค่ะ หลังจากตั้งแต่ตรงบ้านหนูบ้านร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ยาวไปสุดซอยมันปล่อยมานานแล้วอะค่ะ แล้วลิงมันก็ทุกวันเยอะขึ้น เยอะขึ้นเพาะพันธุ์เยอะขึ้นเรื่อยๆ จนณตอนนี้มันก็น้องๆลพบุรีอะค่ะ
ก็ชาวบ้านแถวนี้ก็คือก็โดนผลกระทบเหมือนกันแหละครับ
อืมค่ะ
เนี่ยอย่างตากผ้าตากอะไรเงี้ยลิงก็จะรื้อ นะฮะ
อือ
เนี่ยครับผ้าผ่อนนี่ขวานตากตากแขวนไม่ได้ต้องคอยเฝ้าครับเนี่ยมีอะไรก็โหนขยมหักหมดแล้วครับ
โห เอาเรื่องเหมือนกัน
สายฟงสายไฟหลอดฟงหลอดไฟ ชาวบ้านก็จะมีการป้องกันบางคนก็เอาเป็นตัวตุ๊กตาจระเข้มั่งอะไรมั่งไปไว้บนหลังคากันเขาขึ้น เอาลวดหนามขึ้นไปขึงบนหลังคาไม่ให้เขาเดินเขาตายมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับถ้าอย่างเป็นบ้านที่ว่าเขามีทุนหน่อยเขาก็จะทำเป็นล้อมล้อมลูกกรงอย่างเงี้ย กันลิงเข้าเปิดบ้านไม่ได้เลยครับบางทีมันเข้าไปขโมยของถึงในบ้านเลยนะ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เราก็จะมาคอยไล่ทั้งวันก็ไม่ได้เนาะ
ไฟเฟยในบ้านช่องเนี่ยหมดเลยมันทำหมดเลยอะพังหมดศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิยังพังหมดเลย
ก็มีหลังคานี่กระโดดแผ่นมิกระชีดยังเอาไม่อยู่กระโดดลงคมคมหลังคานี้ไปหลังคานู้นหลังคานู้นไปหลังคานี้เขาจะอย่างนี้เลยอะ
ราคาหายหมดแล้วทุกบ้านเลยผมก็ออกบ้านไม่ได้ออกปุ๊บเข้าบ้านปั๊บ
บ้านนี่ก็เปิดไม่ได้มันก็ขโมยอาหารการกินของเรา
แล้วนี่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่โอ้โหหมดหรือหมดเลย
เคยค่ะเปิดตู้เย็นกินอย่างสบายพี่ต้องซื้อที่ล็อกมาล็อกไว้ให้แน่น
เมื่อก่อนเนี้ยมีไม่ถึงไม่ถึงขนาดนี้พักหลังให้หลังมาที่เขาทำระเบิดเนี่ยเต็มเลยทีนี้
เพราะเราอยู่เราก็ยังไม่กล้าทำอะไรเขาเลยนะ
คนที่เขารักหมารักแมวรักลิงรักสิ่งแวดล้อมรักอะไรพวกนี้เขาไม่ได้มาอยู่ในพื้นที่กับเราเขาไม่ได้มาเดือดร้อนกับเราไงอืมเราก็อยากให้เห็นใจคนที่เขาอยู่ในพื้นที่บ้างที่เขาเดือดร้อนอ่ะเนี่ยหลังคงหลังคาศาลพระภูมิศาลทุกที่ไม่มีเหลือเราก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงจะทำยังไงเพราะถ้าเกิดทำไปเนี่ยเอาผิดกฎหมายปัญหาลิงอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ที่ลพบุรีสระบุรีที่นี่ก็เยอะมาก
ลพบุรีอ่ะเขาเริ่มจัดโซนในการที่จะเอาไปอยู่ในแหล่งของเขาที่นี่ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแต่ก็ต้องประสานหน่วยงานต่างๆรวบรวมปัญหาของชาวบ้านที่เนี่ยเทศบาลก็นำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นป่าไม้หรืออะไรต่างๆตำรวจนะครับในฐานะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับก็ต้องมาดูแต่บางทีก็เรามันติดงานภารกิจอย่างอื่นก็มาเราต้องเอาภารกิจสำคัญแต่ก็ว่างก็จะวนมาดู
พอเราอยู่เราก็ลำบากขืนทำหมันเขาอยู่ก็เหมือนเดิมเขาก็มาลื้อกินเหมือนเดิมเขาก็มาค้นเหมือนเดิม
เทศบาลเขาก็ช่วยเราไม่ได้เราร้องเรียนไปหลายรอบแล้ว
ซึ่งเราโทรไปหาหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานหนึ่งพูดกับเรามันบอกว่าเราแย่งที่ลิงอยู่
แล้วเรารู้สึกยังไงกับกลุ่มคนที่เขาพูดแบบนั้นกันหรอ
ก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้มาเป็นเราเขาไม่รู้ไงเขาไม่ได้มาเป็นเราเขาไม่ได้มาอยู่เขาไม่ได้มาโดนลิงทำให้บ้านเสียหาย เขาเลยไม่ได้รับรู้ว่าผลกระทบมันร้ายแรงเลยและซึ่งเขาไม่ได้ลงมาตรวจสอบด้วยว่าผลกระทบตรงนี้ ลิงมันเยอะแค่ไหนปริมาณมันมากเท่าไหร่เขาไม่สามารถนับจำนวนมันได้ เราต้องมาโดนผลกระทบจากลิงที่มาทำลายคือเราก็ไม่สามารถแบบมีทุนทรัพย์หรือกำลังอะค่ะไปเปลี่ยนได้ตลอดทุกครั้งทุกเดือนหรือทุกปีอะไรประมาณนี้ค่ะ